สามล้อเอกเจริญสุขนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปส่งที่อุตรดิตถ์นะครับ เอาเด็กรถมาด้วยนะครับ นี่เป็นการเห็นภูเขาครั้งแรกของพี่ปืนนะครับ มาไม่ถูกครับ จี พี เอส พาหลงครับ ต้องให้ลูกค้ามารับนะครับ หน้าวัดพระบรมธาตุนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับผมเซลเอกนะครับ คนเดิมนะครับสามล้อเอกเจริญสุขนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ได้ขายรถแชมป์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โปรคันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปส่งที่อุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ลูกค้าโทรมาตอน สิบเอ็ดโมงส่งเที่ยงเลยผมวันนี้พร้อมนะครับ คันนี้ลูกค้าเป็นฟาร์ม ขายไข่ไก่นะครับ ซื้อไปขนไข่ไก่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเตรียมตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพร้อมไปกันเลยครับผม ลูกชายผมครับ พี่ปืนครับ สายบางแก้วครับ วันนี้นั่งมาเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าจะอ้วกใส่รถหรือขี้ใส่รถเปล่าไม่รู้นะครับ เด็กๆเขาเคยนั่งนะครับพี่ครับ ตอนโตมาก็เพิ่งจะได้นั่ง ก็น่าจะลุ้น น่าจะหายง่วงกับผมอะหลับแล้วเด็กรถ พี่เปิ้ล กลับบ้านเปล่า อยู่กับปู่ย่านี่พิษณุโลกบ้านเกิดเองแล้วเนี่ย อยู่เปล่าพิษโลก เอาเปล่า กลับไปอยู่บ้านเก่าพิษโลกเปล่าถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวทิ้งลงเลย ไม่ต้องอยู่แล้วอ่างทองอ่ะ ว่าไงลูกเพ่เด็กรถ เรา ต้องใช้เกียร์อะไรเนี่ย ทางชันเนี่ย ทางชันสามกิโลต้องใช้เกียร์อะไรลูกพี่ บอกผมหน่อยเด้ นะ รถ เป็นไงบ้าง ถึงอุตรดิตถ์ มืดเลย เกือบมืดยังไงก็มืด
เลี้ยวขวา
ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นวัดพระแท่นศิลาอาสน์ เอ้ย วัดพระธาตุ วัดพระบรมธาตุ เออ โอเค
วิ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนโยธาธิการอุตรดิตถ์ สองพันสาม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้า วิ่งหน้าทางตะวันตก อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
มาไม่ถูกครับ จี พี เอส พาหลงครับต้องให้ลูกค้ามารับนะครับ หน้าวัดพระบรมธาตุนะครับ ไปวนมาแล้วรอบหนึ่งไปไม่ถูกนะครับ เนี่ยลูกค้าผมขี่มอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าเสื้อเขียวนี่ อะไรวะเนี่ย บ้านไข่สด โอเค ถึงแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ส่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับที่อุตรดิตถ์นะครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่เอฮะ
ตอนนี้พี่เอ
อ่า
เอ เอฟ บ้านไข่ไก่สดนะครับนี่ครับอุตรดิตถ์ แอดป่าเผือก ลูกค้าท่านไหนสนใจไข่สดๆสวยๆนะครับสะอาดปลอดภัยนี่ครับตามเบอร์เลยครับ ฝากที่อยู่นะครับร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ อุตรดิตถ์บ้านป่าเผือกครับผม
นี่ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อ่าโอเคนี่ครับสินค้านะครับ ราคามีให้เลือกเยอะนะครับ นี่ ก็ขอบคุณพี่เอครับ ที่ใช้บริการเซลเอกจากอ่างทองนะครับก็เพิ่งมาถึงกัน นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ก็รับเงินเสร็จก็กลับบ้านแล้ว ก็ฝากลูกค้านะครับที่ สนใจรถสามล้อนะครับก็ติดตามติดตามตาม YouTube นะครับผมจะลงรถให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ไอเด็กรถกลับบ้าน